บรรยากาศเช้าวันนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตก คิดว่าตอนเช้านี้จะไม่หยุดแล้ว แต่ฝนก็หยุดลงมาแล้ว หยุดลงมาทำให้ออกมาเดินรับบิณฑบาตได้ ฝนไม่ลงเม็ดเลย แต่ก็เงียบกริบ เงียบกริบ เดี๋ยวดูย้อนกลับไปข้างใน ย้อนกลับไปที่ผ่านมาครับ แล้วก็เงียบเหมือนกันครับ ท้องฟ้ายังมืดอยู่นะ มืด มีหมอกเมฆไหลอยู่ครับ เดินมาถึงถนนใหญ่แล้ว ถนนใหญ่สาย 1035 ลำปางแจ้ห่ม เงียบกริบเหมือนกันครับ รถราก็เงียบ เมฆฝนไหลลงมาโน่น ทางโน้นก็เป็นภูเขาดอยม่อนหินไหลอยู่ตรงนู้น ดอยตรงหัวช้างนู่นเลย <laughs> นี่หัวอยู่ตรงนี้ ดอยม่อนหินไหลอยู่ตรงนี้ ในลำห้วย ลำห้วยลำราง ข้างถนนตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้ว มีน้ำไหลลงแล้ว ปี 65 น้ำขึ้นเต็มนี่เลย ท่วมหมู่บ้านเนี่ย ท่วมตรงนี้ท่วมหมด น้ำล้นตรงนี้ ตอนนี้ก็เริ่มน้ำขึ้นมา ถ้าน้ำมามาก น้ำก็จะล้นท่วมหมู่บ้านแถวนี้ เป็นบรรยากาศเงียบๆ นะ ผมก็เดินไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่เคยเดินประจำ เป็นกิจของสงฆ์ที่พึงกระทำ ช่วงเช้าก็เดินออกมารับบิณฑบาต การจะมีศรัทธาสาธุชนจะใส่หรือไม่นั้นก็อยู่ที่ ในแต่ละวันนั้นจะมีศรัทธามาใส่หรือไม่นั้น อยู่ที่ความพร้อม อยู่ที่ความตั้งใจของศรัทธาจะใส่เนาะ ถ้ามีศรัทธาใส่ก็รับเขาท่านก็จะได้ใส่กับพระที่เดินรับบิณฑบาต ถ้าไม่ใส่ก็แสดงว่าเขาไม่มีความพร้อม ยังไม่พร้อมที่ออกมา ก็เป็นธรรมดา เป็นธรรมดาของทุกๆ คน ทุกๆ บ้าน ชุมชนที่นี่ก็อย่างที่เคยบอกทุกคลิปนะว่า ส่วนมากก็เป็นชุมชนผู้ เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุ คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาว เข้าไปทำงานกันเนาะ ทำงานอยู่ต่างจังหวัดบ้าง ตามต่างอำเภอ ถ้าไปก็ต้องรีบไปแต่เช้า เพราะเดินทางก็ไกล จากที่นี่ไปถึงที่ทำงานก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง ฉะนั้น 6 โมงเขาก็เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัว นักเรียนก็เริ่มเตรียมตัว 6 โมงเหมือนกัน รถก็จะมารับที่ปากซอย ปากซอยก็ขึ้นรถไปเรียนในเมือง ตอนเย็นก็กลับไป เข้าถึงบ้านได้ก็ 6 โมงกว่า เช้าก็ออก 6 โมงเช้า ตอนเย็นก็กลับมา 6 โมงเย็น วันๆ หนึ่งก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านครับ ผู้ปกครองก็ไปทำงาน กลับมาก็เจอปู่ย่าตายายอยู่บ้าน บ้านไหนที่มีผู้เฒ่าผู้แก่ก็นั่งรออยู่บ้าน ก็จะไม่ค่อยได้มีผู้หนุ่มสาวใส่บาตรเนาะ และบ้านหลังใหญ่ๆ ที่มีนี่คือ ส่วนมากก็ทำงานเป็นข้าราชการ เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นทหาร ตำรวจ อยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้กลับมาบ้าน นานๆ กลับมาครั้งหนึ่ง ปีละครั้งหนึ่ง สงกรานต์กลับมาครั้งหนึ่งประมาณนี้ น้ำในลำห้วยลำธารมีมากขึ้นแล้ว ถ้ามากกว่านี้ก็มีโอกาสล้นถึงด้านบนนี้ได้ เงียบเหงาเหงาหงอย เงียบเลยเนาะ มาตลาดก็เงียบ เจอบุญหลวง นี่บุญหลวง เอาบุญหลวงเปียกน้ำไหมลูก ฝนตกเปียกไหม บุญหลวงลุกจากที่นอนมา ขนปุยมาเลย หางเปียกแล้ว หางเปียกน้ำ กินอาหารมา มากับเพื่อนเหรอ <laughs> มากับเพื่อนเด็กน้อย เด็กน้อยแต่ตัวใหญ่ อายุยังน้อยอยู่นั่น อยู่ไม่ถึงปีเลยตอนนั้นนะ บุญหลวง บุญหลวงนี่ไม่รู้กี่ปีแล้ว เดี๋ยวปูอาหารให้กินนะ บุญหลวงกินอาหารละ กินเยอะๆ กินเยอะๆ นะ กินกับน้อง <laughs> น้องกินเร็วกว่า หมดแล้วอะ บุญหลวงกินช้าไม่หมด น้องกินเร็วกว่า น้องกินหมดแล้ว เร็ว กินเร็วๆ กินเร็วๆ กินแล้วเข้าร่มเลยเร็วๆ ฝนจะมาอีกแล้ว ฝนจะตกอีกแล้ว กินอิ่มลูกนะ ไม่ต้องห่วงหลวงปู่ หลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่หาซื้อไปกินได้นะ หลวงปู่ซื้ออาหารตลาดไป ตอนนี้ตลาดเงียบจริงๆ ครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะ เงียบ แม่ค้าก็ไม่ค่อยมาขายของ คนซื้อก็ไม่มี <laughs> แม่ค้าก็ไม่มา ลูกค้าก็ไม่มี ทุกวันทุกเช้าก็จะเต็มหมด ตอนนี้น้อย ถ้าคนเยอะๆ บุญหลวงจะไม่มาหาหลวงปู่หรอก มีคนให้อาหาร วันนี้ไม่มีคนมาให้อาหาร บุญหลวงเลยมาหาหลวงปู่ ส่วนน้องแจ่มจันทร์นั้นไม่เจอไม่พบนะ ปรึกษาหมอวานนี้แหละ โทรไปปรึกษาหมอ ถ้าเขาสงสัยไม่ค่อยสบาย หมอว่าถ้าวันนี้อาการเขาไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่เหมือนทุกวันที่คอยวิ่งตามหลวงปู่นะ และจับตัวเขา ถ้าเขาเจอตัวเขาจับตัวด้วย ถ้ามีร้อนๆ ก็อย่าเพิ่งเอาไป ให้ยาแก้ไข้กินก่อน บุญหลวงกินน้อยเดียว ที่เหลือน้องเก็บหมดเลย <laughs> เก็บหมดเลย บุญหลวงไปแล้ว กินไม่ทันน้อง น้องกินหมดเลย ไปแล้วเนาะ ฟ้ามืดอยู่ ฝนจะตกอยู่เลย มากันสองหนุ่มเลยนะลูก มาสองหนุ่มเลย อาหารหมดแล้ว เมื่อกี้ใครมาใหม่ ใครมาทีหลังไม่ได้กิน หลวงปู่ให้ใหม่แล้วลูกมา กินแล้วลูกเด้อ กินใหม่นะ หลวงปู่ให้ใหม่แล้ว กินแล้วเดินริมๆ ถนนนะ อย่าไปถนนนะลูกนะ รถจะชนเนอะ รถจะชนเด้อ กินอยู่ริมๆ นี่นะ กินแล้วก็เข้าอยู่ในร่มๆ เลยเด้อ ฝนจะตกแล้ว แล้วหลวงปู่จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ หมดแล้ว โอ้ กินเก่ง ฮะ <laughs> เด็กหนุ่มกินเก่ง หลวงปู่ให้เป็นกิโลก็หมดแล้วเนี่ยหลวงปู่ ไม่มีแล้ว หลวงปู่มากิโลเดียว <laughs> ปู่มากิโลเดียวลูก แบ่งกันกินหมดแล้ว เอามาเยอะถือไม่ไหว มันหนักลูกเนาะ มาวันละ 1 กิโล 1 กิโล โอ้ เป็นไรไม่รู้ เจนเจนเป็นไร ป่วยเนี่ย ป่วยเจ็บท้อง เจ็บช่องคลอด ดูช่องคลอดแล้วเหมือนมีหนองไหลมา โอ้ สงสัยจะไม่ได้ทำหมันนะลูกเอ้ย เนาะ ให้หมอไปดูก่อน เป็นไรไม่รู้
แต่ก็ต้องใช้กรงใช่ไหม
ไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่ตื่นเต้นเลยเลย
เจน
เจนเจนรู้เลยไหมลูก รู้ว่าหลวงปู่จะพาไปหาหมอเหรอ กลัวโดนผ่าท้องใช่ไหมลูก กลัวโดนผ่าท้องเลยเหงาเลย โอ้ แล้วมาเจ็บช่องคลอดด้วยเนี่ย ช่องคลอดเป็นแผล มีหนองไหลมานะ ไปแล้วเด้อ พรุ่งนี้มาใหม่ลูกเด้อ เจอกันใหม่เนาะ ก็ได้ปรึกษาหมอแล้ว หมอว่าดูอาการก่อนเนาะ ถ้าเขาว่านั่นก็เดี๋ยวกินยาแก้อักเสบ ยาแก้ไข้ ตัวก็อุ่นๆ อยู่ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเลื่อนไปก่อนนะ การทำหมันเนาะ ถ้าที่หมอนัดพรุ่งนี้ แต่นี่อาการเขาไม่ดี อาการไม่ดีก็เลื่อนไปก่อน หมอบอกว่าถ้างั้นก็เลื่อนไปอีก 5 วัน อีก 5 วันเนาะ เดี๋ยววันศุกร์ก็ได้ ศุกร์ค่อยไปทำเนาะ วันศุกร์หน้า ก็วันนี้ก็ฝนจะตกอีกแล้วครับ ไม่รู้จะเดินผ่านหมู่บ้านนี่ไปรอดไหมเนี่ย ถ้าไปรอดก็ต้องเปียกหน่อยนะครับ ฝนตก อาหารก็คนเงียบครับ ซื้อแล้ว ซื้อที่วัดก็หุงข้าวแล้ว หุงข้าวแล้ว ซื้อกับข้าวเมื่อกี้ ซื้อน้ำพริก ผักนึ่ง กับหมูย่าง แม่ค้าก็มาขายของน้อย ฝนตกไม่ค่อยออกมา เมื่อคืนตกทั้งคืน เพิ่งจะหยุดเมื่อตอนตี 5 เนี่ย เดี๋ยวคงจะตกอีกนะครับ ครับ ก็ขอนำบรรยากาศนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวฝนจะตก แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอให้พบความสุขความเจริญ ความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ เดินเข้ามาในซอย <laughs> จริงก็ 6 โมงกว่า ใกล้จะ 7 โมงแล้ว แต่มืดลง มืดลง <laughs> ฟ้ามืดลงเรื่อยๆ สงสัยจะตกแน่นอนนะฝน ฝนจะตกแน่นอนแล้ว มืดลงเรื่อยๆ แล้ว <laughs> ปกติจะต้องสว่างขึ้นนะ ตอนนี้มืดลง มืดลง มืดลง ต้องรีบเดินแล้ว เดี๋ยวไปไม่ทันละ <laughs> ขออนุโมทนาสาธุ